ท่ามกลางความหนาวเหน็บของขั้วโลกเหนือ หิมะตกหนัก แสงแดดแทบไม่มี บนผืนน้ำแข็งที่กำลังละลาย มีนักล่าตัวหนึ่งรอคอย หมีขั้วโลก สัตว์นักล่าที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มหมี สูงได้เกือบ 3 เมตร น้ำหนักมากกว่า 600 กิโลกรัม แต่ทุกก้าวย่างกลับเบา เงียบและแม่นยำ มันไม่ได้วิ่งไล่เหยื่อ แต่มันรอ รอแมวน้ำโผล่หัวขึ้นจากรูบนแผ่นน้ำแข็ง บางครั้งรอนานเป็นชั่วโมง และเมื่อลมหายใจแรกของแมวน้ำผุดขึ้น กรงเล็บขนาดมหึมาจะฟาดลงแบบไม่มีเสียงเตือนล่วงหน้า แม้มันดูแข็งแกร่ง แต่มันกำลังเผชิญศัตรูที่ร้ายกว่าทุกสิ่งในธรรมชาติ นั่นคือโลกร้อน แผ่นน้ำแข็งที่เคยเดินหาเหยื่อได้หลายกิโล ตอนนี้บางตัวต้องว่ายน้ำข้ามทะเลนานกว่า 100 กิโลเมตร เพื่อหาฝูงแมวน้ำ หมีขั้วโลกอาจดูน่าเกรงขาม แต่ในสายตาของโลกวันนี้ มันคือเหยื่อของการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์สร้างขึ้น